ไม่เจออะไรวะ เจออะไร เจออะไร บัฟ ต้องไปห้องคนห้าไม่เจอ นี่ครับผม นี้โอ๊ตคนเดียวนะ โอ้โหเฮ้ยไม่ธรรมดาวะไอ้กำลังกินเนี่ย เยอะอยู่ อืมแห่ นี่แห่ดีแล้วใช่ไหม <laughs> สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ครับผม สวัสดียามเช้าครับวันนี้เราก็อยู่ที่หมายลับโรงงานนะ หมายโรงงานนะครับ เป็นหมายที่เขาห่วงนะครับผม เมื่อก่อนก็ห่วงแต่เดี๋ยวนี้ เขาปล่อยให้ชาวบ้านมาหาได้แล้ว ก็ไม่ต้องถามนะว่าที่ไหนนะ เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าตะคัดเต็มเลยตอนนี้นะครับ เราไม่แน่ใจว่าเขาปล่อยให้ว่านให้หาจริงหรือจริงหรือเปล่านะ แต่ว่าพี่เขาเป็นเจ้าหน้าที่ในโรงงานนะครับ เขาก็เลยบอกมาว่านได้ เขาไม่ห่วงแล้วนะครับ ก็ไม่บอกหมายนะ หมายนี้เป็นหมายลับนะครับผม ของโรงงานเขา ชวนไม้มาวันนี้ไม้หยุดวันจันทร์ ไม้หยุดเฉยเลย วันอะไรก็ไม่รู้ อะไรกรวดเยอะ
หิน
ลากไม่ได้ ต้องว่านงมมาสิ อ๋อ เป็นบ่อลูกรังเงี้ยนะครับ เนี่ยเนี่ย ลากไม่ได้เว้ย กะว่านลาก เดี๋ยวก็ตามโอ๊ตมาแล้ว เดี๋ยวก็คงจะว่านงมกันนะครับวันนี้ มาเช้าเลย ยังไม่มีใครมาเลย เจ็ดโมง <laughs> แต่ตะคัดเต็มเลย เดี๋ยวดูเขาติดตะคัดแล้ว เดี๋ยวคนมากู้ตะคัดค่อยดูแล้วกัน เป็นไง เฮ้ย นี่ไง ได้อยู่ ตัวกระติ้ว ปลาตะเพียนก็มีนี่ว่ะ
หมอข้างดำ
ไหน ปลาตะเพียนใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวยังดูตัวนี้ตัวอะไร อันนั้นปลานิล อ๋อ ตะเพียนครับ ตะเพียนก็มีอ่ะ โอ
นี่ปลานิล้ ปลานิลท้องขาว
โอเค เดี๋ยวได้ช็อตเด็ดๆ เดี๋ยวถ่ายดูแล้วกัน ผมถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเขาปล่อยปลาอะไรไว้บ้างนะ แต่เขาบอกว่าปลานิลใหญ่ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วพนักงานเขาว่านไปให้ลุงข้างบ้านไปกินนะ
เนี่ยอะไรมึงครับ
เป็นปลานิลใหญ่ๆนั้นเลยนะครับ เอาแห่ว่านแนวนี้แหละ เขาแห่ตาห้างว่านหรือมั้ง ไม้มันตาที่ไป อย่างนี้ตายก็จะถึงบ้านเน่าพอดี ไม่เอาไม่เอา เน่าพอดีกัน โอ้โหเต็มแห่เลยปลาเฟอร์
เอาดีแล้ว
ตะเพียน เอ้ย แต่อย่างนี้ก็ได้ได้อยู่นะ นี่ปลานิลด้วยไง
อืม
เออ ได้อยู่นะครับ ปลาเล็กๆเยอะ
อ่ะใส่ถุงไว้
<laughs> เอาเหรอ
เอาดิ
พอจะถึงบ้านมันเน่านะ
เอาหรอกมาเอามาย่างกินก่อน
ต้องต้องกลับตอนนี้เลยนะเหรอ ไม้เจ้าอีกอะ
ถุงถุงถุงเลย
โอเค ไอ้มุมนี้ มัน มันชอบอยู่มุม <laughs>
ปลาอะไรวะ อะไรวิ่งวะ
ปลาวิ่งเหรอเฮ้ยเป็นคลื่นเลยไหม
โอ้โหเสร็จแล้วดิ
ตอนไม้ล้มนี่ปลาวิ่งเป็นคลื่นเลยครับ
โอ้โหเนี่ย
ไหนผิดเรือ
เออเห็นไหมน้ำมันขึ้นเลย
ผิดเรียมเหรอ
โอ้โหอยู่ตามว้าใคร
เฮ้ยโอ้ยวานไม่ถึงอะไม้ต้องลงน้ำแล้วแหละ
หวานไม่ถึง ลงไปมันหนี
อยู่ระยะนู้นเฮ้ยไม่หนีเราเดินช้าๆดิ นู่นไง ไม่ฟองขึ้นฟอดเลยเนี่ย
ฟองอะไร
ฟองปลาดิ
ฟองปลาแหไม่ถึงอ่ะ
มัน มันอยู่ระยะนู้นไม้ต้องเดินไปวานระยะนู้นเลย เอาขึ้นมา
มันก็มันก็หวานได้
เออวานไประยะนู้นลุ่มมันอยู่แถวนู้น แห่ไม่ถึงนะไม้วานจากข้างๆไปนะครับแต่ปลาอยู่ระยะกลางๆนู่นเลย
ก็เห็นปลามันขึ้นข้างๆนี้
<laughs> อันนี้เพื่อมีในแห่เพื่อมี
มีมันขึ้นแล้ว โอ้โหแม่งหวานไม่ถึง ไม่มีหินด้วยข้างกลางอะ มีหินแค่ข้างๆ เออไม่มีหินจริง
เออ เดินลงไปว่าน
มีหินแค่ล้อข้างนี้
เดินลงว่านแล้วน้ำไม่ลึก
ไม่น่าจะมีวะ
ไม่น่าจะมีใช่ไหม
ไม่ชนเลย
ปลาใหญ่อยู่ไงปลาเล็กไม่อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยมีแล้วนี่ไงนี่ไงอุ้ย
ใส่ใส่ไร
ได้แล้วครับผม นอนนิ่งๆมาเลยนี่ครับไซส์นี้เลยไซส์นี้เลยครับเกือบโลนะเจ็ดขีดแปดขีดนะครับแจ๋วเลยปลาหลุมนี่ว่าที่ชมพูตัวผู้ปลาหลุมครับ
โอ้โล
เออได้จนได้ไหมเอาเอาอันนี้ไปด้วยเดี๋ยวไปตีชะโด ปลาปลาบูตัวนี้เออ
เฮ้ยอันนี้ก็มีสร้อย
ปลาบูตัวนี้เขาบอกว่าตีชะโดชะโดดีนะครับแต่แจ๋วเลย
โอ้แม่งหวานไม่ถึง
<laughs>
ถ้าถึงหนียิ่งกว่านี้
เนี่ยมันอยู่กลางๆรู้แล้วรู้แล้วโอเค อยู่ลึกๆหน่อยนะครับอยู่นี่ได้ขอบๆมาต้องโยนไกลๆ
โอ้หาสายนี้ก็หรูดิ
แจ๋วไปเลย
แม่กูก็มุดไม่ไหว
นี่ไหมเอาตัวนี้ ไหมเอาตัวนี้เลย นี่นะชาวบ้านเขาก็มาลงตะคัดกันแล้วนะครับนู่น
ไปนู้น
ปลาบ่อนี้ปลาบึกเยอะปลา ใหญ่ๆเยอะ
ปะบึก
เอาเลยเดินลงมาเลย
ถ้ามีเรือ
เอาว่านเลยว่านเลยเอาง่ายว่านคอมเนี้ย
เอาเนี้ย
อืมตัวใหญ่ไม่ต้องว่างอยู่แล้วแห่แค่นี้
เฮ้ยเผื่อบาดลงไปเจอเลยทำไง
เอาไม่อยู่หรอกขาดปักเลยแหละ
อยู่มันจะไปไหน
แค่ดังโครมมันก็หนีไปแล้ว
ปลาไปชน
มีไหม ไม่มี ลุงว่าลุงลงตะคัดวันหนึ่งได้เยอะไหมครับ ปกติได้เยอะไหม อ๋อมันไม่ค่อยติดเหรอ
เฮ้ย ไปไป ไอตัวเมื่อกี้เลย
ปลามันฉลาดไม่ติดเหรอ มันน่ามาตกปลา หลุดบ่อย มันมีปลาอะไรบ้างครับนะ ฮะ ปลาหวายปลาจีนเหรอ ปลาจีนไม่มีมีสวาย เมื่อกี้เห็นติดติดแล้วหรือหรือหลุดไปแล้ว ติดสองตัวแล้ว สิบหกเซนนะ ลงปุ๊บติดปั๊บเลยอ่ะ
มันบ้ายังไงไม่รู้วันนี้ทุกวันเนาะ ลงทั้งวันก็ไม่ติด
อ๋อเหรอ นี่นะก็มาลงตะคัด ติดแล้วด้วยสองตัว เพิ่งลงเสร็จติดเลย
น้ำไอ้นี่มันลงไง ตามหลักมันก็ไม่ค่อยติดหรอก
อ๋อ
น้ำไอ้บ่อขยะลงแล้วทีนี้ปลามันน่าจะเมา
ลอยผิวน้ำอะเหรอ
อ่า
อ๋อ ปกติแล้วไม่ค่อยติด
เราปกติ ยาก
ปกติได้แต่ปลานิลเนี่ยสิ
อ่า
นี่นะไม้ว่านเมื่อกี้ได้มาอีกสองตัวนะไม่ได้ถ่ายนะ เพิ่งจะมาใส่ตายไปหรือยัง ตัวใหญ่ไม่น่าตายตัวเล็กน่าจะตายหมดแล้ว
ตายว่ะ
ตายไหม เรียบร้อยเอ้ยยังยัง ไอปลาสร้อยน่าจะตายไปแล้ว ว่านเล่นๆนะครับตอนแรกก็เลยไม่ได้จริงจัง ไม่ได้ขัง
แค่นี้ก็พอแล้วนี่ ผมแล้ว นี่มาได้
เก้าโมงสามสิบนาทีนะครับตามตั้งแต่หกโมงครึ่งนะครับบ้านไกลสี่กิโลครับเพิ่งจะเดินทางมาถึง แม่มันน่าจริงๆ
ไม่ตื่นมั้งเนี่ยดูสภาพอะ
โอ้โหก็จะเลี้ยวได้แต่ละโค้ง
นั่นแน่ใช่หรือเปล่า
โอ้โหเนี่ยคำเนี่ยตรงเนี้ย
ป้าแห่ไม่มาแล้วโอเค
ไปเลย
สรุปโอ๊ตเอาแปดซอกมาให้เพื่อนเดียวที่เหลือ
เดี๋ยวเอามาให้นี่
เป็นแพร่ดองโอ๊ตจะไปว่านป่านี่แล้วก็นี่ไม้หกซอกได้มาแค่นี้นะ
เดี๋ยวเหี่ยวนี่ไปเก็บก่อน เอาเหี่ยวนี้ดีกว่า
ฮะเอาแปดซอกขยายไปหน่อยโอเค ลองดูดิ มาลองดูดิ แปดซอกเอาดิไม้
โอ้ไม่ใช่ห้อย
มันได้ป่าหรือเปล่าโอ๊ต
ยังไม่ได้ป้า
นั่นเนี่ยหนักเลย
ซื้อซื้อเอ็นมาล้านเอาไปยกม้วนไปเฉยเลย
มันคาดเยอะเพราะว่ากองไว้กับพื้นแล้วคนเดินเตะไปเตะมา
แต่อยู่กับผมไม่คาดนะ
คาดคาดเยอะ
อยู่กับผมไม่คาดนะอยู่กับมงคลคาด
อะไรไม่รู้ขึ้นแล้ว
นู่นน่ะป่าขึ้นข้างตะลิง
ตีลึกๆโยนลึกๆลึกๆเข้าไว้
ป่าอยู่ข้างๆไม่อยู่ลึกหรอก
อืมมันอยู่ลึก ที่ได้มาเนี่ยได้ลึกๆเนี่ย
นี่ได้ข้างๆเชื่อเถอะนะ
อืม
ไม่เชื่อคนทอดแต่เชื่อใคร
โถ่เมื่อกี้ไม่ได้จากลึกๆเหรอเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยที่ได้มาเนี้ยไม่ใช่จากลึกๆเหรอ
เฮ้ยอันนั้นฝั่งนู้นมันลึก
เออ
เออ ฝั่งนั้นลึกจริง ฝั่งนี้ไม่ลึกเท่าไหร่ ลงได้เนี่ยลงไปบาดข้างล่างได้เนี่ย
อย่างงี้ก็ลุยเลย
ลุยดิถ้ามีเพื่อนเนี่ยลุยก็ลุย
ลุยเลยไม่ใช่ปัญหา
คันทุกหายมีหอยคันปะวะ อุ้ยปลาขึ้น
ต้องว่าแล้วงม
ไม่อะเราจะไปรู้เลย
เอา
อย่างรู้อะ
ยมสปีด
หวานรอบแรกกระโดนไม้แต่แล้ว ทีมงานผมตัวใครตัวมันหมดละ หวานคนเดียวก็ได้วะ โอ้ ไม่น่าเชื่อว่าไม่เจอปลา ยังไงวะ อู้สองแต้ม สองแต้มสองแต้ม น้อยๆ ตอนนี้เราแยกย้ายกับไม้อยู่นะผมไปวันตรงนี้ก็ได้แค่สองตัวนั่นแหละ ไม้บอกเต็มทุ่งแล้ว <laughs> ไงวะ ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ข้างๆขายไหม ซี พี ทั้งนั้น
ฮะ
มีแต่ ซี พี เหรอ
ไหนล่ะ
นี่ไง
ไม่ค่อยน่าเชื่อ น่าสี่พีมันจะข้ามกลับมาทำไม ดูดิ
พอแล้วไง
ฮะ จริงดิ นี่นี่ปลาใหม่เหรอ
เออ
ตรงไหน
นี่แหละ
ไปไม่ดิ เออเราแยกกันนะครับตอนเมื่อกี้มันว่านไม่ค่อยได้ตัวก็เลยแยกกัน
ดูดิซี พี
ก็เลยแยกกันนะครับไม้ไปเอามาเพียบเลย เออว่ะใช้ได้ว่ะ นี่นะใช้ได้ครับ เออว่ะเขาท่าว่ะ
เนี่ยหวานแถวนี้แหละ
เหรอเมื่อกี้วันที่ไหนละ
นี่เขาฝันอ้อม
ฮะ
เขาฝันอยู่แถวนี่ไปหวานฝั่งนู้น
ที่ได้มาเนี่ย
แถวนี้ไม่ได้หวาน
ที่ได้มาเนี่ย ที่ได้มาเนี่ย
อะไร
ที่ได้มาเนี่ยได้ตรงไหน
นี่แถว
ตรงกลาง
หวานข้างๆ
เหรอ
บ่อเมื่อกี้โอ้โหปลาเยอะมาก หวานแล้วงมไป
เฮ้ย
โอ้โห ไม่บาน
ขนาดนี้ยังไม่ป่าอีกเหรอ
อย่างยังยังต้องอย่างนี้
เราเน้นลึกอะเน้นลึกอะ
ถ้าบานต้องแบบนี้
งมเลย
ลงมาดิ ปลาเยอะ
ไม่น่าจะมี อุ้ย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 โดนครับปีบี โดนแล้วโดนแล้วนี่มีตัว
มีปะล่ะ
มี
เออ
ใส่ถุงใส่ถุงถุงยังไงนู่นล่ะ โอเคผมก็วางได้อยู่นะใช่ครับแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยโอ๊ตอยู่ตรงนี้นะโอ๊ตซุ่มนะครับโอ๊ตใช้ ลูกยางนะครับแล้วก็ไปอยู่กลางๆน้ำนู่นนะครับแห่ดองสามผืน <laughs> ปลาไม้เน่านี่ไม้ว่านมา ตรงนู้นเจอแรงดูของโอ๊ตก่อนโอ้เนี่ยโอ๊ตจะคัดตัวนะ คัด
เนี่ยปลาช่อนมา
ตัวได้ปลาช่อนปะ
นี่นอนเองเหมือน
โอ้ยผ่านปลาช่อนที่ไงวะนี่แห่ดองนะครับรอปลาช่อนมาแล้วโอ้โหโลครึ่งสองโลได้มั้ง ถึงไหมไม่ถึงทองนะ ถึงปะ ไม่ถึงโลโลเจ็ดนะ
ตัวใหญ่โดดขาดหมดเลย
โอ้
พุง
แน่นอนเลยห้อยแห่ดองนะผมตามไปถ่ายไม่ได้นะโอ๊ตเอาทุกอย่างมาเดี๋ยวนี้จะคัดปลามาเลยเฮ้ยปลาช่อนสองตัวสามตัวเลยเหรอปลาดุกด้วยเหรอ นี่ของแท้ว่ะ
วางมันไม่ได้หักเงี้ยนะ
เฮ้ยเอามาถ่ายกระชังมาเลยกลับบ้านแล้ว <laughs> มาช้าได้คุณภาพแล้วเอามาสามผืนว่านคนเดียวด้วย ลูกยางตรงลูกยางเดียวครับนู่นไปนู่น
ปลามันขึ้นอยู่ฝั่งหนู
ผมไปวางกับไม้ดีกว่าใกล้ๆถ่ายใกล้ๆอันนี้มันไปไกลเราไม่สนใจมันดีกว่ามาดูผลงานพอ อ่ะมาต่อกันครับไม้ไม่รู้ได้กี่ตัวแล้ว ได้ไหม
นี่กระวาน
เป็นกระบาล
ปลาไผ่เต็มเลยหวานไม่ถึง
มันต้องอยู่ลึก
โอ้เป็นแอ่งเข้ามาในนี้เลย น่าจะอยู่ในวาล์วนี่แหละ
ไม่มีใครไล่โอ้โห
เหรอ
โอ้ลุ่มเรื่อมเลยหมด
ไปงมเลยไหม
งมเลยป่ะ
งมเลยดีกว่า
งมดิมาดิ
ต้องถอดรองเท้างั้นลงไม่รู้เรื่อง
ไฟขึ้นแล้ว โอ้โหเรื่อม
เริ่มเรื่องมันมีตัว
แต่เหียไม่คว่ำเลย
เลื่อนเข้าไปดิ มันเอาตัวในแห่พอ
น่าจะมีปลานะในแห
เออไล่ไล่ไล่ตีนก่อน
ว่าน่าจะมีนะ
ไล่ตีนก่อน
เพราะไฟมันขึ้นอยู่
จ้ะ ไล่ตีนแห่ก่อน
โอ้แต่ว่ามันพื้นเรียบ
ไล่เปี้ยนี่หาง่ายดิ
ๆลากเอาก็ได้กิน
ถ้าลากมันจะสะดุดลุ่มหรือมันออกไง ข้างนี้ข้างในนี้ยังไม่ได้ว่านใช่ไหม
ไม่เคย
เฮ้ยไม้โดนหรือปลาโดน
นี่โดน
จ้ะ
นี่เป็นคนดึงไอ้เหียเอง
ตึกเมื่อกี้เนี่ยนะ
เฮ้ย
แล้วตึกขนาดนี้ตัวเบลเลอร์แน่
ตัวเท่าคนเลย นี่ยังไม่ได้หวานเลย
โอ้ได้ ไอโอ๊ตได้เพียบเลย โอ๊ตได้เพียบเลย ช่อนตัวโลสองโล
จริงวะวะ
สามสามสองสามตัว
โอ๊ตอะ
เออ
มันหวานยังไง
ก็ว่าแห่ดองไง
เหียดอง
ป่าช่อนขึ้นก็ว่าเลยก็ทิ้งแล้วมันขึ้นไผ่ก็ลงไปเอา ยากอะไร น้อง
เฮ้ยเฮ้ยตัวเบลอ
อะไร
ไหนปลาในเหีย
นี่ไงเขาบอกแล้วหาเพิ่มไม่เจอนี่ไงลุ่มมันเจอแล้ว
โอ้โห มงคลบอกว่าตัวนี้เดียวโซ่
ต้องไปห้องคนหาไม่เจอ นี่ครับผม หลุ่มว่าแล้วหลุ่มมันเลยหลุ่มมันเลย
เหยื่อซีพีอ่ะ
เออแจ๋วเลย
เราก็ได้เหมือนกัน
เมื่อกี้มันชนตึกไงไม้บอกว่าโดนไม้เองโอ้
งาน
จัดไป
เป็นโลเนี่ย เสือ นี่ไม่มีใครมากวนเลย
นี่ นี่ปลาหลุ่มนะตัวนี้
เฮ้
ตัวผู้ แต่ได้อยู่อ้วนอยู่
เพิ่งจะมาแต่เมื่อกี้
<laughs> เห็นนะ
นี่ก็มาไม่ถึงเมื่อกี้
ถ้านั่นงมสองคนหาไม่เจอว่างงวะ
ถ้าเราไม่งมมันก็ไม่ออกหลุม
ใช่เมื่อกี้นอนในหลุมถ้าลากมาก็ผ่านหลุมแหละหลุมมันเลอะเริ่ม มันอยู่ลึกหน่อย หัวฟองไกลๆด้วย
ได้แค่นี้เราก็
เดินเดินสองสามเก้า โอเควานไปใกล้ๆเนี่ยมันจะได้ระยะหลุมโอเค เทปฉีก
ไม่ได้ ตามนี้ไม่รู้จะว่าไง ไป ลุย
เรามันชื่อหลายอย่างไงกระชังปลา กล้อง เช็คขอบก่อนแต่เผื่อค้าคานหลุม
พาดตัวมันอยู่ไม่รู้ทำไม
โอ้โหพาดหลุมโอ้โหหลุมมันเลอะเลยไหม
ไม่อยู่
พาดหลุม พาดหลุมอ่ะ มันพาดหลุมไงโอ้ยหลุมเยอะวะ โอ้ยไหมหลุมโคตรเยอะเลย หลุมตรงนี้โคตรเยอะเลย
นี่เป็นขี้โคลนไง ข้างล่างไม่มีว่ะ
เนี่ยพัดหลุมหลุมมันอยู่ขอบนี่เอง
อือข้างล่างไม่มีหลุม
อ๋อมันเป็นเว้าไปในนี้ระยะมันอยู่ตรงนี้
ไม่มีหลุมข้างล่าง
หลุมมันอยู่ขอบนี้แต่ไม่รู้มันจะเข้าแหบอ่ะนะ
อยู่ข้างบน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาแล้วเอาแล้ว ได้ไหมเอามือร้อยเงือกอย่างเงี้ยขึ้นมา
ถูกไปเลย
เออมือร้อยร้อยเงือกขึ้นมา
เข้ากันเลย เป็นไงเสีย
เดี๋ยวไปโชว์กล้องด้วยนะจะหายตัวก่อน
อ๋อมีชวนอีกเหรอ
เพื่อมีอีกอ่ะมันจะมันจะมีตัวเดียวเลย
ชวนอีก ชวนอีกเหรอ
ตัวเดียว
เออมันต้องมีอีก มีแน่หรอก นะไม่งมเราก็ไม่ได้ปลา
ไม่งมมันก็ได้
ล้างไม่ได้หรอก ต้องกวนมันก่อนไง อุ้ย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  ตัวนึง
นี่
หมี อ่าโชว์ด้วย <laughs> นี่ตัวไม่ใหญ่ตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเท่ากันป่ะ
แต่อยู่กลางแห่ดิ
เนี่ย วี พี
<laughs> ตัวนี้ออกไม่ได้วะไม่รอดตาด้วย ตัวนี้ก็ได้อยู่แต่มันไม่รอดตา ได้ป่าวะ พยายามจะลอดตาไม่ได้วะ ใหญ่กว่าเจ็ดเซน พันไว้ก่อนนะ หาขอบแห่ไม่เจอ ขอบอยู่ไหนวะอ๋อขอบอยู่นี่ มันคุดเลนไหมหาดีๆคุดเลน
อืม
ตัวนี้
เบลอเลย
เห็นไหมต้องงมถ้าล่างไม่ได้ป่าแล้ว ยกแห่อยู่นะกดป่าออกยกแห่อยู่ อย่าอย่าอย่าพุ่งมาแถวนี้แล้วกัน โอเคเรียบร้อย นี่นะเป็นไซส์แปดเซนนะครับ ไซส์แปดเซนเพี้ยงขึ้นไปเลยแล้วกัน แห่เจ็ดเซนรอดไม่ได้
โอ้สุดมือไปละ
อะไร
สุดมือ
รุดออกข้างนอกเหรอ
เออ
ทำไงรุด ตัวใหญ่ปะ
ที่มือไม่ใหญ่
ตัวใหญ่มันไม่ร้อยเงือกเหรอบอกให้มือร้อยไปในเงือกอย่างนี้
เข้าฝ่ามือ
เออร้อยอย่างเงี้ยอยู่เลย
หลุดมือไปละ
โอ้ย
ปล่อยแล้ว
สามเจอต้องสามตัว นี่เดี๋ยวเราเราครอบนี้ไป ต้องงม งมแล้วเรียกผลเห็นไหม ไอตัวเล็กเมื่อกี้คุดในเลนเลยเยี่ยมมันพุดเงี้ยออกมา หมดยัง หมดแล้วมั้ง
หลุมมันอยู่นี่นี่เอง
นั่นแหละมันออกจากมันแค่ลุ่มนั้นเราพลาดลุ่มนั้นแหละถ้ามันครอบลุ่มมาแจ้วเลย อ่ะน่าจะหมดแล้วละ
หมด
ยกเลยยกเขย่าลากไม่ได้แล้วจมโคลนไปหมดแล้ว
ลากลาก
ลากไม่ได้จมโคลนไปแล้ว อะไรวะ เจออีกเหรอ ที <laughs> เดียวสี่ตัวเลยนะ ใหญ่ไหม
อู้อู้สองตัว
สองตัวด้วย ตาจะยกแล้วนะยังมีอีก นะ
เอ๊ะมาจับเอา จับจับ
จับไปสองตัวเลยเหรอ เออเออใช้ได้ใช้ได้
จับไว้
เอาไปมือ
ไม่หมดนะมงคลหมด
แล้วอีกตัวอีกตัวละ
ตัวอยู่มือเนี่ย
โอเคคนละตัวนะถุงมือไม่ได้มานะครับต้องมีเทคนิคการจับหน่อย
แล้วตัวนี้ตัวเล็กกว่า เหยียบสองตัวคู่เลยเมื่อกี้
ร้อยเงือกอยู่ตายตัว เนี่ยเอามือทิ้มเข้าปากได้แล้วเรียบร้อยแล้ว
ตัวนี้อะไรวะ
เห็นไหมจับเงี้ยอยู่ปานินอะ
อืม
อย่างเงี้ย
อุ้ยไข่ ไข่แตกเลย
อุ้ยมันอมไข่เหรอ
เออเฮ้ยถ้าอมไข่มัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คางดำเปล่าวะ
เฮ้ยใช่ว่ะ เฮ้ยมันอมไข่ว่ะปล่อยดีวะไหม
เฮ้ยเอาเอา
มันอมไข่อยู่นะ
ไม่เอาไม่เกี่ยวปลาดินไม่เคยอมไข่ไม่ใช่คางดำ
อืมเนี่ยไข่มัน
เออ
ไข่มันจริงๆนะ ไหมไม่ค่อยเอานะ นี่ครับ อืมเรียบร้อย
คางดำหรือเปล่า
ไม่ข้างน้ำ เราไม่เอาชาวบ้านก็เอา อ่ะโอเคหมดแล้วมั้งทีนี้
นี่เห็นไหม
ทีเดียวมีได้
เมื่อกี้ห้านะเมื่อกี้หลุดมือไปตัวหนึ่ง
ห้าตัวนะ ไม้ทำรูดเป็นหนึ่งตัวนะ
เท่านี้หลุดไป
เออนั่นแหละ
หนึ่งตัว อู้มันแดงกัด
เลยเอาเลย ชึบ <laughs> บานดี
เวิร์กเลย
ถุงใส่ปลาก็อนาถาจริง
ได้ยัง
แต่ขนาดนี้ก็ยังดี ซี พี
หางดำป่ะ
เฮ้ยนี่ไงไอ้นี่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 เหยียบอยู่เลยเนี่ยเหยียบอยู่ที่ตีนเลย ดำเลยอยู่ที่ตีนเลย อยู่ที่ตีนเลย เอามา <laughs> เออหลุมนี้ตัวไม่ใหญ่นะ ไหนก็ได้อยู่
กลางแหเอาไม่ได้
ฮะ
กลางแห ไอ้นี่ก็ใส่นี่ก็
เฮ้ยนั่นก็หลุยอยู่ ตัวเล็กก็มันจะอ้วน
เออ หากินปลาแม่น้ำเลยก็เดี๋ยว
นี่นะเป็นการเป็นงานอยู่นะรอบนี้เรามาแจมด้วย <laughs> หลังจากที่ตอนแรกได้แห่มา ไม้ก็ไม่เอาแห่นี้เขาบอกว่าไม่ได้ปลามันจะได้ไงมันเจ็ดเซนนะครับของไม้เขาสามเซนเขาเอาปลาสร้อย <laughs> เน่าอยู่ในทุ่งนู้นแล้วตอนนี้ลอยในน้ำอยู่แล้ว
ไม่เน่าหรอก เอาไปให้แมว
อันนี้ใช้แห่เราแล้วเจ็ดเซนนะครับพอช่วยกันงม
ปลาอะไรขึ้นปลาอะไรวิ่ง ปลาวิ่งเยอะว่ะ
เออผ่านเลยเราเรางมเรางม
เอานี่เอานี่
เราว่าแล้วเรางม ลึกก็ไม่เป็นไรงมเลย มีปลาเล็กขึ้นต้องมีแต่ปลาใหญ่ว่านเลย มีตัวเล็กต้องมีตัวใหญ่
กระโดดออกเลย
บ่อนี้ปลาสร้อยเยอะ อุ้ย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  อย่าปลาสองมือไม่ได้นะเอาทีละตัว
ได้แล้ว
ปลาสองมือไม่ได้นะ
หาที่ใหญ่
ปลาอยู่แถวนี้เองเออเราเริ่มมาอยู่แล้วว่ะหรือว่าใส่ๆมันขึ้นข้างวะ เฮ้ยแค่นี้ใช้ได้ไม้อ้วนอยู่ไม้อ้วนเลย
ปลาอะไรสีด้วยวะ
ปลาอ้วนเลย เนี่ยตามดงไม้เนี่ย มันอยู่ตามดงไม้
ว้า
ไม่เจออะไรวะ เจออะไรเจออะไร มับ งมเพื่อความชัวร์งม
ไม่รู้ว่ามันขึ้นใหญ่อยู่
เออ
ฝูงตะเพียน โม จัดไป
ล่นตะเพียนนะโดดล่นเรียบร้อยไม้ลงน้ำ
เอ้า
เขาบอกแล้วตะเพียนมันโดด
โอ้โหแม่งเอ้ยกูกะจะได้
ไหนอ๋อฝุ่นตะเพียนใหญ่เหรอ
สองตัวแล้วนะ
แต่ไปโยนขึ้นบกออกไปเลย
โอ้โห
เอ้ยไม่มีตัวเป็นโลเลยวะตะเพียนมันโดนแต่คัดกินหมดแล้วตะเพียนนี่ตัวติดง่ายเลย
อืม
ไม่มีวะไม่มีของแถมวะ เอ๊ะยังไงวะแปะค้างเลยลากเลย
เอ้าปลาขึ้นอยู่ข้างๆเงี้ย
นะ ปลาตะเพียนเงี้ยดิ
ไปรู้อ่ะ
เนี่ยโดดไปแล้วปลาตะเพียนจริง
ฮะ
พุ่งปลาตะเพียนโดดไปแล้วเออ
ไปแล้วเหรอ ไปเร็วนะ โอ้โหได้ทุกที่
ใช่แห่ดองไง แม่โอ๊ต เอาจากกระทางมาอยู่แถบนู้นแล้วจะถ่ายดูหน่อยนี่ไม้ชวนกระบาลนะนะเที่ยงแล้วนะครับ
ทันละไม่ไหวอะ
อืมอยู่ที่โอ๊ตนู่นนะช่าง
อะไรวะ
ไม่รู้
อยู่ในแห
ลากขึ้นมา
โอ้ใจแน่เลยมึงอุ้ยไปแล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยลอดตาดิ
เออ
ลอดตาไปปรูดเลย
ออกหมดแล้ว
นี่ไงตะเพียนบอกแล้วฝุ่งตะเพียนลอดตาหมด
ออกหมดจริง ออกหมด
เหลือกี่ตัว เหลือตัวเดียว แล้วนั้นลอดตาหมดนะครับ
เออ
เออไปไปดูครับเดี๋ยวให้ดูรวมนะได้เท่าไหร่ อ่านี่ครับผลผลงาน ไปกันมาสองรอบนะครับ ชึบนี่ได้ตัวใหญ่สองตัวนะเรา แล้วก็ไซส์กำลังกิน
สามดิในนี้อีก
ไซส์ใหญ่นี้สองตัวนะ แล้วก็ไซส์นี้ไซส์นี้นะครับไซส์กำลังกินเนี่ยเยอะอยู่โอเคได้อยู่นะห้ากิโลนะ
โอ้
ห้าหกกิโลได้นะ
ดูไข่ดิ
นี่ครับนี่โอเคนะ จะถ่ายของโอ๊ตสักหน่อยโอ๊ตไปอยู่ฝั่งนู้นละโอ๊ตอู่ออฟมานะครับเดี๋ยววนไปดูก็ได้ นี่นะอู่ อู่ก็ออฟมาสมทบนะเรามาดูผลงานโอ๊ตก่อนก่อนกลับนะครับได้กี่ตัว
คืนคืนใต้ต้นไม้
เออเมื่อกี้ก็เนี่ยได้ได้ตรงนั้นแหละ เมื่อเช้านะ
ตอนนี้นะ
เออ นี่ของโอ๊ตนะครับตอนนี้โอ๊ตคนเดียวนะ โอ้โหไม่ธรรมดาวะ โอ๊ตคนเดียวใช่ไหม มีมีอู่ด้วยเหรอ เพิ่งมามีแล้วเหรอ ใช่เปล่าวะ นะนี่แหละไม่รู้เราเห็นโอ๊ตว่านอยู่คนเดียว มันว่านไกลๆเราไปไม่ได้ครับนี่ปลาช่อนปลานิลครับตัวใหญ่ทั้งนั้นคัดไซส์นะครับของเราใส่ล็อกครอบไปเรื่อยๆฝนมาแล้วกลับบ้านดีกว่านะครับ
ที่ไหนครับ